เพราะว่าวันนั้นเสื้อผ้าเราจะเหมือนกันแต่วันนี้เราขอ เป็นพิธีการก่อน ก็คือข้างหน้าจะเป็นสีระบือแล้วก็ตรงนี้เว้นไว้สำหรับหัวหน้าส่วนราชการและท่านนายอำเภอจะซ้อมรำนะครับ อ่า อ่าทั้งหมดนะครับ ดูข้างหน้าเป็นหลักนะครับสีเหลืองด้วยนะครับ สีระบือยังมีใครที่หลบอยู่ตามเต็นท์ไหมครับเข้าไปต่อลายสีระบือข้างหน้าเลยนะครับ เข้าไปต่อให้เข้าไปต่อให้เต็มเลยนะครับ อ่าเข้าไปต่อให้เต็มเลยเข้าไปต่อให้เต็มเลยแม่ บนหอดเวลาจังแรงเขามาเด้มันถีเลยไปแห่เพิ่น เอาจัดระเบียบจัดจัดช่องห่างและช่องไฟด้วยครับห้ามฟอดจ้างว่าเลยสัวกัน อ่า อีแม่อีแม่ให้มวยก็เดี๋ยวพ่อนะแม่มันเป็นทำจะไร ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาสอนใหญ่กันนะครับ เอาเน้นสุดจังหวะก่อน